โอ้โหทุกคนคือ เราบอกให้มาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วอยู่ๆ แล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วเสื้อผ้าก็ยังไม่เก็บอ่ะแล้วอยู่ๆมานอนหลับแบบเนี้ยแน่นอน นอนเลย ไม่ต้อง จะเก็บไม่เก็บ เฮ้ทุกคนพรุ่งนี้เราก็จะบินไปเกาหลีกันแล้วแต่ เรายังไม่เก็บชุดกันเลย
แง่ ขี้เกียจเก็บครับ
ไปเก็บชุดด้วยกันครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราดีใจมากเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะบินกันแล
ใช่แล้วคร้ับ
ว เป็นครั้งแรกเลยดีกว่าที่เราเนี่ยได้บินไกลไปถึงเกาหลีเลยทุกคนป่กติเนี่ย
ครั้งแรกเลย ใช เราบินแค่ในประเทศกันเท่านั้น
มากไกลสุดคือที่ไหนไกลสุดคือ
ภูเก็ต
ภูเก็ต <laughs> ไม่ใช่แค่พี่หมอทุกคนนัดด้วยมันเป็น
เกิดมาเราไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศกันเลย
จริงมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตตอนนี้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ได้บอกเดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋ากันครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เก็บเสื้อผ้ากันเลย
อ่ะ อ่า ยังไม่ได้เก็บแล้วคือตอนนี้มันดึกแล้วแล้วคือพรุ่งนี้บินแล้ว
ใช่มามามาบอกเลยว่าชุดที่เราสั่งมาใหม่หมดเลยนะเพราะว่าไม่รู้มันตื่นเต้นอ่ะได้ไปต่างประเทศทั้งทีไปเนาะ
ใหม่หมดเลยอันนี้ คือใหม่หมดจริงยังไม่ได้แกะดูด้วยซ้ำนะ
ใช่ ชุดใหม่ไม่เป็นไรหรอกแต่เราสั่งชุดอะไรมาเลยไหมทุกคนตอนแรกคิดว่าที่นู่นมันหนาวมาก
คือด้วยความที่นิยามไงเกาหลีก็นึกถึงอะไรหิมะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มีที่ไหน
อ่า เออ ไม่มี
ที่เราไปนะครับทุกคนคือช่วงเมษานั่นเองซึ่งทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โหออกไปเนี่ยคือผิวแทบแทบจะแบบแสบมากอ่ะ
นั่นดิ แต่ไม่เป็นไรเราสั่งมาแล้วก็เก็บไปถ่ายรูปที่นู่นแล้วกันไปถ่ายรูปเฉย
เออแอปเป็นแอปถ่ายรูปอันนี้ชุดอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมนี่ชุดอย่างนี้เอาง่ายๆในไทยเขาไม่ใส่กัน
อ่า
เพราะถ้าใส่ในไทยเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะได้ทำอะไรบ้างคือมันร้อนมากเนาะแต่ว่าที่เกาหลีใส่ได้แน่นอนและอย่างหนึ่งทุกคนพระเอกเกาหลีใส่อย่างนี้เยอะมากแล้วคือหล่อมากพี่วัดก็เลยอยากตามรอยใช่ไหมไปดูเรื่องไหนมาเลยอยากใส่
ใช่ ดู Kingdom
อ้าว อันนี้ผิดโพลแล้ว
เอาเหรอ
แล้วรู้ไหมทุกคนนั้นไม่ชอบพับผ้าที่สุด
ไม่จริงปกติเป็นคนซักผ้ารีดผ้าเก็บผ้า
อ่าแม่หมดเลย
เอ้ยเราต้องรีดผ้าก่อนไหมฮะก่อนจะใส่ไป
นั่นน่ะสิ เนี่ยยับอยู่นะดูดีๆ
งั้นเอากระเป๋าเนี้ยเรามีสองกระเป๋าใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเอากระเป๋าเนี้ยใส่แบบเสื้อผ้าที่มันไม่ต้องรีดกันอะทุกคนให้ดูชุดโอ้ my god
ชุดนี้เราจะบอกเลยว่าชุดนี้ตั้ง
เดี๋ยวให้ดูให้ดูนิดนึงก่อนเดี๋ยว
อ่าโอเคโอเคให้นิดเดียวนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเห็นหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดไหนบ้าง
เออเดี๋ยวมันแบบไม่ว้าวใช่ไหม
อ่าทุกคนรู้ไหมเราเดินทางนี่เลย อ่าตีสอง
ใช
อ่า
่
ตีสองเลยเพราะว่าเราเราแพลนอย่างนี้ทุกคนเรากะจะไปนอนบนเครื่องพอนอนบนเครื่องเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาเที่ยว และรู้ไหมสิ่งที่ลำบากใจที่สุดคือจะได้นอนหรือเปล่า
นั่นดิเพราะว่าเรานอนก็เกือบเช้ากันแล้วว่าอยู่เนี่ย่
ใช ตอนนี้กี่โมงต้องรีบนอนแล้วด้วยซ้ำเนาะต้องปรับเวลานอนแล้วเพื่อเที่ยวเนาะเราก็ต้องจะทำได้
จริง เออแต่กลับมาเรามีเซอร์ไพรส์ทุกคน
อ๋อ
ไอ้ทุกคนต้องรอติดตามว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรแบบมันยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้ววะ
อ่า นี่ไงในชีวิตของอะไรของใคร
ของพวกเรา
ของเรา
ใช่เดี๋ยวเราเราติดตามแล้วกัน
พรุ่งนี้บินแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้าเราเนี่ยต้องเป๊ะก่อนทุกคนด้วยการมาร์กหน้าเลยอ่ะ
มาให้เขา
ใช่มาร์กเสร็จแล้วก็เลยนอน
ผมขึ้นก่อนดี
นี่ไงเอาขึ้นแล้ว
มาเองนะเธอ
ไม่ต้องมาให้เขาด้วย
เขาไม่ออกมือเลอะ
ไม่เอานี่ไม่เลอะอะไร
งั้นเขามาคนเดียวพอโอเค
เอ้า ไม่เอาพรุ่งนี้หน้าเขาไม่ผ่องนะเดี๋ยวหนุ่มๆเกาหลีไม่มองนะ
เดี๋ยว
เอาไปกี่ชุดเอง วันแรก
เอาไป
วันแรกใส่นั้นไปเลย ก็เหลืออีกประมาณสามชุดป่ะใช่ทุกทุกคนคือเราไป
วันแรกวันแรกก็ซื้อนี่เลยเหรอ
โอ้ยน่ากลัวจังวะ
วันแรกที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปที่โซลก่อนเนาะวันแรกนอนที่โซลเลยแล้วก็วันที่สองก็ยังอยู่ที่โซลอยู่วันที่สามก็จะไปที่เกาะเจจูนะพูดถึงเราก็ดีเหมือนกันเนาะไปทั้งทีเนี่ยก็อยากจะไปเห็นทั้งในเมืองแล้วก็ทั้งนอกเมืองด้วย
ก็ ใช่
อ่า ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็เหมือนเราไปประมาณสักสี่ห้าวันอ่ะห้าวัน
อ่ะเสร็จแล้ว
โหเร็วเกินเอาดี
เร็วเกินแต่ก็ไปอ่ะนี่
ๆไม่จริง
เอาพอ เพราะหน้าเธอเล็กไง หน้าเธอเล็กก็เลย
มั่ว
พอแล้ว
โอ้ยโทษแต่ว่าดึกแล้วแต่เขาก็ยังอยากกินอะไรอยู่อ่ะ
กินอะไรอ่ะพอแล้ว
ก็เราจะไปเกาหลีใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเรามาซ้อมกินพวกรามยอนกันดีกว่าไหมดีไหม
เราเบียร์ก็คือมาม่านะ
อ่ะก็ได้ไง <laughs> มาม่าเกาหลีเราเรียกเราเรียกรามยอนดีกว่ามันได้ดูดี
กินทุกวันเลยนะ
ไม่ทุกวันนะเรากินมาม่าไทย <laughs> เอามาม่าเกาหลีดีกว่าเธอเพราะว่าเราจะได้ไปที่เกาหลีเนี่ยเราก็จะได้ไปเห็นความแตกต่างเอ๊ะ
โอเคได้
รสชาติเป็นยังไง
ได้เลย
อ่าเพราะฉะนั้น
เดี๋ยว
ลงไปทำให้หน่อยครับ
ไม่ดีใครอยากกินคนนั้นก็ต้องไปทำ
ไม่มีทางเพราะว่าเธอทำเก่ง
งั้นก็ไปทั้งคู่เร็ว
A few moments later.
ไปเกาหลีเนี่ยทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างแน่นอนเลยนะว่าถ้าถามพี่ๆน้องๆในช่องเราเนี่ยต้องตอบว่าเป็นศิลปินเกาหลีอะไรอย่างนี้แน่นอนเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเป็นนัทเนี่ยอย่างแรกที่นัทนึกถึงเลยนะทุกคนก็คือ
ผู้ชาย
อุ้ยแรงมาก
เออไม่จริง
<laughs> ก็แน่นอน <laughs> เพราะว่าอะไรทุกคนผู้ชายเกาหลีเนี่ยเห็นเขาบอกว่าหล่อล่ำหุ่นดี
หยุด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 เดี๋ยวไม่ได้ไปเดี๋ยวไม่ได้ไป
อ่าโอเคโอเคผู้ชายเกาหลีหน้าตาไม่ดีเลยโอเคไหมส่วนใหญ่ผู้หญิงจะหน้าตาน่ารัก เพราะฉะนั้นเราไปครั้งนี้เนี่ยก็คือไปดูผู้หญิงเกาหลี
เอาไปกิน
ไหนดูสิมาม่ายามดึกนะใครหิวต้องไปซื้อเลยเซเว่นมี มันจะได้เย็นทั้งเส้นไง
ไม่รู้จะได้กลิ่นอะไรตีกันมั่ว
กลิ่นหอมสดชื่น ซุดๆด้วยต้องซุดนี่คนเกาหลีจริงต้องซุดอย่างนี้เออ
อืม อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
โอ้ยแต่ปากแดงเลยนะพอกินคำเดียว
เผ็ดด้วย
ไหนนะลองกินดูบ้างโอ้โหเผ็ดกับร้อนเนี่ยอะไรมันจะแรงกว่ากันด้วยคือตอนนี้ร้อนมาก
พรุ่งนี้ตื่นมาหน้าบวมบอกเลย
ไม่แคร์
ไม่แคร์หรอ
อืม อืม
ไหน
อืมอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
รสนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
จริง
อืม ไม่เนื้อเป็นชิ้นเลยอ่ะ
อู้ เนื้อเป็นชิ้นน่าตกใจเลย
เอองงมากเดี๋ยวนี้มีแบบนี้เลยเหรอ
นี่คือของประเทศไหน
ประเทศไทย
ไม่ของเกาหลีเธอ
อ๋อเหรอ
แค่นำเข้ามาใช่ของเกาหลี
จีน โอเคโอเค ร้อนเลยทุกคนเหงื่อแตก
แล้วก็ร้อนเนี่ยเห็นไหมร้อน
เออ
ร้อนจริง
อืม
ไอ้หมดไอ้หมดเลย ขอซดน้ำด้วยขอซดน้ำด้วย
ร้อน
ไม่เอา
เอา
ไม่เอาชอบเห็นเธอซดน้ำ
ไม่เอา
เธอซดน้ำน่ากิน
หลอกให้ปากบวมเลย
เดี๋ยวซดน้ำหน่อย
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
ร้อนๆเนี่ยกำลังฟินเลย
เอาขึ้นไปเก็บต่อเก็บเถอะไป
อืมไม่อีกหรอ
ไป ไปเต็มเลยเดี๋ยวเขาตามขึ้นไป
รู้สึกว่าตอนนี้เขารู้สึกปวด
ตามไปเลย ไปเดี๋ยวเขาตามขึ้นไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ไปเก็บ
A few moments later.
โอ้โหทุกคนคือ เราบอกให้มาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วอยู่ๆ ไม่คือแย่มากเราอุตส่าห์ลงไปต้มให้กินแล้วป่ะฮะเมื่อกี้เราก็เก็บให้ด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วเสื้อผ้าก็ยังไม่เก็บอ่ะแล้วอยู่ๆมานอนหลับแบบเนี้ย ได้ไม่ต้องนอนให้ลงมาเก็บแน่นอน ลงมาเก็บ มาเก็บ จะเก็บไม่เก็บ เก็บ ไม่ต้องนอนมาเก็บ เอ้าก็ใครจะเก็บอ่ะทั้งสองกระเป๋า จะเก็บไม่เก็บ จะเก็บไม่เก็บ ไม่เก็บก็ไม่เก็บพวกแน่นอน
อื
มาเลย
ม อืม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่เอา
ไม่เอา
เอา
เนี่ยชอบนอนแล้วเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องนอนเลย ไม่เอา จะเก็บไม่เก็บ
อ่ะ
อืม
เนี่ย
ไม่เก็บ
ไอ้นี่เรา
ไม่เก็บไปเก็บเดี๋ยวนี้
ไม่เนียนอันนี้ไม่เนียนไม่เนียนนะมา
เป็นกำลังใจให้
เสื้อ เสื้อคู่
ไม่เอา
เร็ว เอาไม่เอาไปเหรอ
ไม่เอาเพราะว่า
เพราะอะไร
ไปเที่ยวต่างประเทศทั้งทีไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่ามีแฟนแล้ว โอ้ย โอ้ยเธอ มันเจ็บ โอ้ย เก็บไป
เนี่ยนี่ก็เสื้อคู่อีกแล้ว เห็นไหม
ก็ โยนทิ้งไปดิ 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 โยนทิ้งไปดิ
เอาอีนี่